ค่ะผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูจะพามา relax กับการร้องเพลงสารพันนะคะ โอเค พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว let's go เลยค่ะ สระอาสระอาสระอีสระอี สระอือสระอือสระอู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  สระเอสระเอสระเอ สระเอ สระโอสระโอสระอ สระอสระอ สระอ สระอัวสระอัวสระเอีย สระเอีย สระเอือสระเอือสระเอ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 อ สระอำอายไม่มาลายไอไม่มวนสระเอา สระอำอายไม่มาลายไอไม่มวนและสระเอาไอไม่มวนและสระเอา อ่ะนักเรียนฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วร้องบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเก่งนะคะ สวัสดีค่ะ